สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อใหม่ มื้อที่สองพี่น้องเนาะ ที่ได้กับผมได้เอากบลงเพาะเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ สร้างฝนเทียมให้รอบที่ห้า บ่อสุดท้ายมันเด้อพี่น้องเนาะ มา มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งไข่กบนำกันเลยครับ ว่ามันสิได้น้อยหลายส่ำใด รอบที่ห้าของเดือนพี่น้องเนาะ กบชุดเดียว โดยแม่พันธุ์ 20 ตัวพี่น้องเนาะ วันนี้มีทุกบ่อเลยพี่น้องนี่ วันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว กัดกินกันอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกฮวกนี่ แก้ปัญหาบ่เซาเลย กินกันซุมื้อเลย มื้อละโตสองโต เป็นธรรมชาติของกบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งไข่นำกันพี่น้อง บ่อสุดท้ายพี่น้องเนาะ นี่ ไข่นั่นนะพี่น้องนะ ยามลงไปสิเห็นขาวๆนะ คือไข่กบพี่น้องเนาะ ยังหลายคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง พู้น เป็นจุดพูดอยู่นี่ นี่ แนมเห็นขาวๆนี่คือไข่กบทั้งนั้นเลยนี่ ผมได้ทำการเอาลงรอบที่ห้าพี่น้องเอ้ย กบชุดเดียว ภายในเดือนเดียวนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิฟักโตเป็นจั่งใดรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ